อยู่ดีๆ หัวนี้ก็ลู่สับประงก เหงากกงก ไม่สดชื่น อยากจะนอน ก็ตะคืนผ่อแต่หนังแต่ละคร หมาก็หอนเสียงดังหลับไม่อิ่ม บะตอนนี้กินข้าวมาเยอะตวย ตั้งหลายถ้วย ตอนแรกกะแค่ชิม นั่งเหงาหลับจนเพื่อนๆหัวเราะยิ้ม เฮ้อง่วงจังอยากลิ้มลองของเปรี้ยวๆ หายอันเนี้ย อันนี้คือหายเลย โอ้ย แบบว่าปวดกรามอ่ะไม่อยากเคี้ยวต่อแล้วอ่ะอันเนี้ย แล้วว่ามันแปลกๆอ่ะอันเนี้ย หลังที่หลังจากที่เราอ้วกแล้วอ่ะมันจะเป็นความรู้สึกนั้นอ่ะที่มันจะแบบตอนแรกเคี้ยวไปจะหวาน ใหม่ละ แล้วมันก็จะเผ็ด สวัสดีทุกคน Snow Story นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง Snow Review วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารีวิว แปด ลูกอมที่ทำให้ตาแจ้ง เอ๊ะ ที่ทำให้หายไข้หลับ เอ๊ะ ที่ทำให้หายง่วงนะคะ พูดไทยทุกคำสาบเมืองได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดู แปด ลูกอมตัวไหนบ้างที่จะทำให้เราหายง่วงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นลูกอม Heartbeat นะคะ มะนาวโซดานะคะ สอดไส้เชอร์เบตนะคะ เดี๋ยวมาแกะดูกัน อุ้ยมี Heartbeat อย่าได้แคร์ เป็นรูปหัวใจ Heartbeat แล้วก็น่าจะเป็นมะนาวกับโซดา สอดไส้เชอร์เบตไหนง่วงๆอยู่ กินดูเป็นยังไงมาดูกัน จะหวานๆแล้วก็ค่อยๆเปรี้ยวนะคะ ไม่จี๊ดไม่จ๊าดถ้าอมอมอย่างเงี้ยหลับไปได้เลยนะคะ ลูกอมผลดเข้าคอเลยค่ะเนี่ย <laughs> โอเค อันนี้คือเปรี้ยวนิดเดียวไม่จี๊ดเลยนะคะ ไม่หายง่วงนะคะตัวนี้ มามาดูตัวที่สองกัน เราจะตามหาลูกอมที่ทำให้เราตาแจ้งนะคะ แบบกินแล้วแบบหายไข้หลับเลยนะคะ
อันนี้อะไร
เออ เฮ้ย ตัวนี้นะคะจะเป็นลูกอมมะนาวเกลือนะคะ Heartbeat เหมือนกัน Heartbeat ลูกอมมะนาวเกลือสอดไส้วิตามินซีนะคะ เป็นมะนาวแก่นใหญ่ๆตรงหน้าซองตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็ Heartbeat เหมือนกัน เออ เพิ่งสังเกต อันนี้ตัวที่สองของเรานะคะ Heartbeat มะนาวเกลือนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมๆกันเลยว่าจะตาแจ้งไหมนะคะ หนึ่ง สอง สาม หวานหวานหวานกว่าอันแรกอีก แล้วก็มีเค็ม มีหวานเค็ม เปรี้ยวนิดนิด มันจะเป็นกลิ่นมะนาว สอดไส้วิตามินซี อันนี้ก็คือแบบถ้าคมเอออมแล้วก็แบบนั่งทำงานนี่ก็คือไม่หายง่วงนะคะ จะผลดเข้าคอตอนที่เราเหงาหลับเลยนะคะอันนี้ ไหนลองกินไส้สิ อืม ไส้มันเริ่มเปรี้ยว แต่ถ้าไส้หมดก็ไม่เปรี้ยว เออเริ่มได้นะ หลังๆมามันเริ่มได้นะ คือเหมือนต้องกัดไส้มันก่อนอะดังเปรี้ยวอยู่เลยตอนเนี้ย อืม อันนี้เต็มสิบให้แปดนะคะ เอ้ยให้ประมาณเจ็ดเพราะว่ามันเปรี้ยวตอนท้าย เหมือนจะหายง่วงตอนท้ายอะเออ เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันอันนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูตัวที่สามกันนะคะ ตัวที่สามนี้จะเป็น Hall ลูกอม lemon lime salt Hall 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 จะเห่าแล้วเนี่ย <laughs> เหมือนหมาเลยเมื่อกี้ เสียงหมาน้อยนะคะ เรามาดูกันว่าถ้าเราง่วงง่วง Hall ตัวนี้จะทำให้เราหายง่วงไหม ตัวนี้คือจะหวานนำเลยนะ แล้วก็จะเพิ่มเย็นๆมาหน่อยอะเย็นสดชื่น จำโฆษณาได้ไหมที่มันเป็นน้ำตกอะเมื่อก่อนเมื่อก่อนอะที่กินฮอแล้วเหมือนอยู่ในน้ำตกอะใครจำได้บ้าง
อารมณ์ร้อนแบบนี้ไม่รู้อมอะไรเข้าไป อ๋อ ขิง ลองฮอนขิงสไปซ์ดู
ตกลงข้าวมันไก่ไม่เอาหนังใช่ไหมครับ เออ
ใหม่ฮอนขิงสไปซ์ใจเย็นๆ
ฮอแล้วก็น้ำตกโซซ่าโซซ่าอย่างนี้เลยอะเออเย็นหวานกับเย็นไม่ได้เปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ เปรี้ยวนิดๆอันนี้ก็สำหรับเราเราไม่ตาแจ้งอะค่ะ เราไม่หายง่วงนะคะอันนี้เนาะตัวนี้ให้ให้ห้าคือมันมีแต่เย็นอะแต่บางคนก็อาจจะหายตาแจ้งก็ได้นะทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยก็ได้แล้วแต่ความชอบเนาะ ตัวที่สี่ตัวนี้นะคะจะเป็นลูกอมวิตามินซีสูงนะคะโอเล่เปรี้ยวสะใจ อันนี้จะเป็นกลิ่นซูเปอร์สตรอเบอรี่ lime สตรอเบอรี่กับมะนาวนะคะสตรอเบอรี่ฉันลีเธอจริงๆช่วยไม่ได้เลยช่วยไม่ได้จริงๆใครเคยฟังเพลงนี้บ้างอยู่ๆก็นึกถึงเพลงนี้ขึ้นมาเลยนะคะอ่าอันนี้จะเป็นเม็ดลูกอมนะคะ มามาดูกันตัวนี้จะเปรี้ยวสะใจเหมือนที่เขาโฆษณาไว้หรือเปล่านะเปรี้ยวสะใจจนทำให้เราตาแจ้งหรือเปล่า เหงาเหงาหลับอยู่จะง่วงไหมเออจะหายง่วงไหม อือหือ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  หายอันเนี้ยอันนี้คือหายเลยโอ้ย แบบว่าปวดกรามอ่ะไม่อยากเคี้ยวต่อแล้วอ่ะอันเนี้ย โอ้น้ำลายปุ๊เลยอ่ะ บางคนนี่คือคายขว้าง
คายขว้าง
คายขว้างเลยนะคะอันเนี้ย <laughs> เพราะมันเปรี้ยวจริงๆ ตอนแรกอะหอมสตรอเบอรี่นะคะ กินเข้าไปคือเปรี้ยวมากๆ เต็มสิบเลยนะคะ อันนี้คือกินแล้วตาแจ้งแน่นอนนะคะ confirm หวานละตอนนี้หวานก็เป็นลูกอมสตรอเบอรี่ ตอนแรกอะเหมือนอมมะนาวทั้งลูกเลยอะ นี่ตัวที่ห้าของเรานะคะ จะเป็นฮอนอีกหนึ่งตัวนะคะ แต่ว่าฮอนอันนี้นะคะจะเป็นลูกอมสอดไส้กลิ่น fresh lime มะนาวพุ่งเลยนะคะอันนี้เราจะตาแจ้งเลยไหม จะหายง่วงหรือเปล่า เมื่อกี้เป็นฮอลเกลือ นี้เป็นโฮม fresh มะนาว หวาน เย็นเหมือนกัน ลองกัดเลยดีกว่า เหมือนเมื่อกี้เลย แต่ไม่มีเกลือ คล้ายๆกันอันนี้ให้ให้สี่นะ ตัวนี้ให้สี่เพราะมันไม่เค็ม มันหวานอย่างเดียว อันนี้หวานเปรี้ยวนิดๆ ไม่หายง่วงค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวที่หกกันเลยค่ะ ตัวที่หกนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ นี่เห็นเปล่า ตัวนี้มันจะเป็น Playmore Super Cooling เย็น Spearmint นะ เป็น Super Cooling Menthol Candy Sugar Free ลูกอมกลิ่นเมนทอลปราศจากน้ำตาล ปราศจากน้ำตาล อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าจะเปรี้ยวไหมมันเป็นเหมือนเปเปอร์มินต์น่ะ แต่มันบอกว่ามันจะเย็นๆน่ะ cooling cooling อะไรอย่างเงี้ยเนาะ หอมหอมหอมเปปเปอร์มินต์อ่ะ นี่เม็ดมันจะเป็นแบบนี้ ทุกคนเคยกินแหละ
จะมีสีฟ้าๆด้วย
ใช่ กินดูจะหายง่วงไหม จะตาแจ้งหรือเปล่า หวานมากๆ แล้วก็ค่อยๆเย็น เย็น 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 อืม อันนี้นะสำหรับเราอ่ะ มัน มันเย็นอ่ะ มันไม่ได้เปรี้ยวอะไรเลยนะ แต่ว่ามันเย็น เย็นจนแบบเย็นถึงเพดานอ่ะ อาจจะหายง่วงได้นะ ให้คะแนนตัวเนี้ยประมาณหกคะแนนนะคะ อาจจะหายง่วงเพราะว่าความเย็น ให้หกคะแนนสำหรับตัวนี้นะคะ มา เดี๋ยวมาดูตัวที่เจ็ดกันเลยค่ะ ตัวที่เจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นลูกอมคูเพนสีนะคะ มีอยู่สองรสก็คือจะเป็นรสเผ็ดสปรีตปาร์ต เออ รสเผ็ดสเปิร์ตปาร์ตกับรสเปรี้ยวสปูดปีดโอ้ยเนาะชื่อนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง จะตาแจ้งหายไข้หลับหรือเปล่านะคะ เนี่ยดูหน้าซอง เป็นครูเพนสีนะคะ กินอะไรก่อนดีตอนนี้เผ็ดหรือเปรี้ยวดี กลัวจังเลย อันนี้เริ่มกลัว <laughs> เปรี้ยวก็จะเป็นรูปครูเพนสีนะคะ รูปครูคุณครูเพนสีนะคะ ตามนี้มาดูกันว่าจะเปรี้ยวสปุดปรี๊ดขนาดไหนนะคะ กินดู มันดูแบบ ไม่น่าจะเป็นอะไรที่เปรี้ยวๆเลยเนาะ มันเป็นเหมือนขนมสมัยแต่ก่อนแต่เรานึกไม่ออกอ่ะ
สุกัส
ไม่ใช่เราว่ามันแปลกๆอ่ะอันเนี้ยเรารู้สึกไปเองหรือเปล่ามันเหมือนแบบหลังจากที่เราอ้วกแล้วอ่ะมันจะเป็นความรู้สึกนั้นอ่ะที่มันจะแบบคอเราจะแบบบอกไม่ถูกอ่ะสรุปก็คือตัวเนี้ยมันจะเปรี้ยวอยู่นะอันเนี้ยมันจะค่อยๆเปรี้ยวเคี้ยวๆไปค่อยๆเปรี้ยว เหมือนกินไปแล้วมันคือความรู้สึกหลังจากที่เราอ้วกอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะ <laughs> ลองคอมเมนต์มาก็ได้นะคะถ้าใครเคยกินลูกอมนี้หรือว่าเราจะคิดไปเอง มาเดี๋ยวเรามาลองรสเผ็ดกันนะคะว่ารสเผ็ดจะเป็นยังไงเผ็ดสเปอร์สเปิร์ตปราด ซองเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ซองจะเป็นแบบนี้ นี่ ก็จะเป็นสีนี้ กี้เป็นสีเขียวอันนี้เป็นสีอะไรสีส้มไม่ใช่
สีคล้ายๆเสื้อ
สีชมพู มันเหมือนลูกอมสมัยแต่ก่อนแต่ว่าเราคิดไม่ออกอะ ตอนแรกเคี้ยวไปจะหวาน ใหม่ละ แล้วมันก็จะเผ็ด มันก็จะเผ็ดกับหวานอะผสมกันแล้วมันเป็นอะไรที่คอไม่รู้อะมันจะเป็นแบบมันทำให้ระคายคออะ สองตัวนี้เลยแต่ตัวเนี้ยทำให้เรานึกถึงหลังอ้วกมากกว่าแต่ตัวเนี้ยมันจะแบบ เหมือนเหมือนรสชาติมันลงคออ่ะเออประมาณนี้นะคะ แต่ตัวเนี้ยเหมือนเผ็ดออกจมูกด้วย ถ้าเทียบสองตัวนี้นะคะตัวนี้ทำให้หายง่วงมากกว่ามันแบบมันเผ็ดตอนเนี้ยเผ็ดไปทั้งปากแล้วตอนเนี้ย <laughs> อันเนี้ยเผ็ดไปทั้งปากแล้วแต่แบบไม่ได้เผ็ดมากนะคือแบบเผ็ดหน่อยๆอ่ะไปทั้งปากแล้วอ่ะถ้าให้คะแนนนะคะคะแนนความหายง่วงนะคะตัวนี้ให้อยู่ที่ หกคะแนนเหมือนกันค่ะ
สีเขียวอ่ะ
ไอเขียวนี้ให้ประมาณห้าไอเขียวเขียวนี้ให้ประมาณห้านะมาเรามาดูตัวที่แปดตัวสุดท้ายกันนะคะอันนี้จะเป็นโบตันมิ้นบอลซูเปอร์เลมอนลูกอมผสมวิตามินซีกลิ่นซูเปอร์เลมอนอันนี้เราเคยกินแล้วนะคะมันเปรี้ยวอยู่นะคะ เปรี้ยวเลยแหละค่ะเปรี้ยวมากๆแต่วันนี้เราจะมากินอีกนะคะเพื่อเปรียบเทียบกับตัวอีกตัวหนึ่งคือตัวโอเล่เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เออแต่ว่ารูปมันคล้ายๆกันนะ แต่ว่ามันเป็นโอเล่กับอันนึงเป็นโอเล่อันนึงเป็นโบตัน มาดูกัน สูสีสูสี อันเนี้ยมันหายเปรี้ยวไวกว่านะคะแล้วก็ตอนกินเข้าไปยังไม่สะดุ้งเท่าโอเล่นะคะแต่ก็เปรี้ยวอยู่อันเนี้ยเราให้ เก้าจุดห้า คะแนนนะคะอันนี้หายง่วงอยู่นะนี่นะคะจะเป็นสองตัวที่เราจะแนะนำให้กินให้อมนะคะเวลาที่เราง่วงๆที่เราไข้หลับที่เราเหงาหลับนะคะก็จะให้กินสองตัวนี้นะคะก็จะได้ตาแจ้งมาเลยนะคะก็ตื่นเลยนะคะอันนี้จะให้ลำดับที่หนึ่งคือคือตัวนี้โอเล่ โอเล่ซูเปอร์ซาวเปรี้ยวมาก เปรี้ยวสะใจจริงๆนะคะ ตามที่เขาโฆษณาไว้ข้างหน้านี่เลยสะใจสุดๆนะคะ บางคนนี่ก็คือจะคายขว้างเลยนะคะ ตัวนี้คือกินเข้าไปปุ๊บมันเปรี้ยวมากๆ แล้วก็เปรี้ยวนานด้วยนะคะ อันนี้ให้สิบคะแนน ไปตำกันด้วยนะคะ แล้วก็อันดับที่สอง ตัวนี้นะคะโบตันนะคะโบตันมิ้นบอลซูเปอร์เลมอนลูกอมผสมวิตามินซีกลิ่นซูเปอร์เลมอนตัวนี้ให้ เก้าจุดห้า คะแนนนะคะ อันนี้ก็เปรี้ยว เปรี้ยวอยู่ แต่ว่ามันเปรี้ยวไม่นานเท่าตัวนี้นะคะ ก็ไปซื้อได้แล้วก็หายง่วงอยู่ confirm confirm จริงๆนะคะสองตัวนี้อย่าลืมไปตำกันนะคะ อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของสโนของเรานะคะ ของเราชอบแบบนี้เพื่อนๆชอบแบบไหนเป็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเราด้วยนะคะ ใครเคยลองตัวไหนแล้วเป็นยังไงก็มาบอกเราด้วยนะคะ คอมเมนต์มาบอกเราใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติ้ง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 เป็นกำลังใจให้พวกเรา Snow Story ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าเราจะทำอะไรจะไปที่ไหน อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย